สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมก็จะมาสอนเดินเกม Nakroth นะครับ ว่าใน patch ปัจจุบันต้องเดินเกมประมาณยังไงนะ ผมอาจจะไม่ได้เดินดีอะไรมากนะครับ ก็ตอนนี้ผมลืมกดอัดคลิปนะครับ คือมาอัดย้อนหลังเอานะ อาจจะไม่ตรงจุดเท่าไหร่นะครับ เวลาพากย์ โอเค มาดูในเกมกันเลยนะครับ เริ่มเกมมานะครับ ผมก็จะอัพ skill 2นะ แล้วก็มาตี creep lane carry นะครับ ให้เก็บ stack ลมไว้ตอน 28 วินะครับ แต่ว่าถ้าตี buff ฟ้าก็สามารถเก็บไว้ตอน 27 วิเหมือนเดิมก็ได้นะครับ เพราะปกติ Nakroth ถ้าแบบเริ่ม buff ฟ้าก่อน จะเก็บ stack ลมไว้ที่ 27 วินะครับ แต่ว่าถ้าจะขึ้นมาตี creep lane ข้างของ lane carry มันผมนะครับ ให้เก็บไว้ตอนที่ 28 วินะครับ ให้สไลด์ skill 2ไว้ประมาณตอน 28 วินะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม creep ตัวนี้มันเกิดช้ากว่าเพื่อนนะครับ แต่ว่าผมเคยลองสไลด์ 27 วิแล้วนะ คือมันไม่ skill มันมาไม่ทันนะครับ เลยแนะนำให้สไลด์ตอน 28 วินะครับ หลังจากนี้ก็วน timing ฟาร์มปกติเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมฟาร์ม buff แดงเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมารับ creep lane off นะครับ คือ off ตายอยู่นะครับ ตอนนี้เลยมารับแทนนะครับ จริงๆ ตอนนี้คือสมมติเราเล่นป่านะครับ เราควรจะวน timing ให้ทันมังกรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไปพลาดตอนที่ผมไปเล่นเลนกลางเยอะนะครับ ไปแบบไปรับ creep ไปรอรับ creep mage lane กลางเยอะเกินไปนะครับ เลยทำให้จบมังกรไม่ทันนะครับ เลยต้องมาตี dark แทนนะ ก็ ถามว่าต้นเกมอะไรคุ้มก็จะเป็นมังกรคุ้มกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า dark จะไม่คุ้มนะครับ สามารถเอามาเพื่อแบบไม่ให้ตังค์มันตามกันเกินไปได้นะครับ เดี๋ยวมาดูในเกมกันก่อนนะครับ คือช็อตนี้ผมเห็นบิวโลโผล่ล่างนะ ผมก็เลยเลือกที่จะมาเวทฟ้าเขานะครับ ผมต้องบอกกันเลยนะครับ ว่าตอนที่ผมเล่น map มันไม่ได้สว่างแบบนี้นะ คือตอนที่ผมเล่น map มันมืดนะครับทำให้ผมไม่เห็นทาร่าที่ดักอยู่พุ่มตรงกลางนะ ก็เลยมา ward buff ฟ้าพลาดไปนะครับ พอ ward buff ฟ้าพลาดเสร็จผมรีบไป ผมจะรีบกลับไป buff ฟ้าตัวเองเลยนะครับ เพราะผมคิดว่าบิวโลเขาน่าจะต้องการที่จะแก้ buff ฟ้าผมนะครับ ผมก็มาทัน buff ฟ้าตัวเองพอดีนะครับ แล้วก็เก็บ stack ลมตีแบบตีธรรมดาเรื่อยๆให้มันติดตันนะครับ แล้วก็เก็บสกอร์บิวโลมาได้นะครับ เป็นทอนเก็บไปนะ แล้วหลังจากนี้ก็วน timing ฟาร์มตามปกตินะครับ เราจะไม่สนใจ fight เท่าไหร่นะ เพราะว่าสังเกตจากใน minimap มี fight เกิดขึ้นนะครับ ผมจะไม่สนใจนะ จะเลือกไปฟาร์มตามปกตินะครับ มาดูช็อตนี้นะครับ ผมเห็นว่าฟอร์เรนเขาจะได้เวเลนนะครับ แล้วผมเห็นเขา flick ไปแล้วนะใน map ผมก็เลือกที่จะเข้ามาแม็กฟอร์เรนเลยนะครับ แล้วก็เก็บสกอร์ฟอร์เรนไปได้นะครับ พอเก็บสกอร์ฟอร์เรนไปได้ผมก็กลับมา วน timing เคลียร์ creep อะไรของเลน off ไปนะครับสังเกตว่าเมื่อกี้เวลาเคลียร์ creep นะครับ สมมุติว่าเพื่อนเรายังไม่ warp กลับบ้านนะ ให้เราหน่วงอย่าเพิ่งตี creep นะครับ เพื่อที่จะได้รับ wave พร้อมกันกับเพื่อนนะครับ จะได้รวยพร้อมๆกันนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ผมเห็นบิวโลโผล่เลนล่างนะครับ ผมเลยเลือกที่จะเข้ามาเวทฟ้าเขาเลยนะครับ ก็ตีเวทฟ้าเขาไปได้นะครับ พอผมเวทฟ้าเขาได้นะครับ ผมก็จะไปรับ creep กลางตามปกติเลยนะครับ เพราะว่าเห็น mage อะไรอยู่เลนล่างกันหมดเลยนะพอผมตี creep ตัวนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้นะ พอผมตี creep ตัวนี้เสร็จผมก็จะมาตีฟ้าตัวนี้นั่นแหละ แต่ผมเห็น buff ฟ้าผมตายนะครับ ผมเลยคิดว่าบิโลน่าจะดักอยู่ในพุ่มนะครับ ผมก็ยืนดูสักพักนะครับ แล้วก็เข้าไปสาด skill ใส่บิโลนะครับ คือช็อตนี้ผมตัดสินใจ max เลยนะว่าผมเห็นฟอร์เรนโผล่อยู่บนนะครับ ก็คิดว่าถ้าแบบมีคนมาเติมก็น่าจะเป็นแค่เทลประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเวเลที่ เก็บ kill ไปได้นะครับผมหลังจากนี้ก็วน timing ฟาร์มตามปกติเลยนะครับ มาดูช็อตนี้นะครับ ผมเห็นว่ามี fight เกิดขึ้นนะครับ เวลา fight ผมจะโฟกัส carry เป็นหลักเลยนะครับผม ก็เข้าไปสาด skill ใส่ carry นะครับ ก็ตี carry ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บ score kill carry ไปได้นะครับ พอ carry เขาตายนะครับ ตัว damage หลักของเขาก็จะไม่มีแล้วนะครับ ผมก็เลือกที่จะไปสาด skill ใส่ทาร่าแล้วก็อาญาของเขาต่อเลยนะครับ ก็ max เลยนะครับส่วนนี้ผมคิดว่ายังไงก็ฆ่าได้นะครับ แล้วก็เก็บ triple kill มาได้นะครับ หลังจากเก็บ triple kill มาได้ผมก็จะกลับไปฟาร์มตามปกติเลยนะครับผม หลังจากวิ่งฟาร์มอะไรมาเสร็จนะครับ ผมเห็นว่าเทลเขาโผล่อยู่เลนบนคนเดียวนะครับ ผมก็เลยสาด skill เข้าไปใส่เทลอนาเลยนะครับ แล้วก็ได้ flick ของเขามาด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆช็อตนี้ก็พลาดนะครับ เกือบเสียสกอร์ ตอนนี้พอผมเก็บเทลมาได้นะ ผมจะนับ flick เทลนะครับ เทลกด flick ไว้ตอนที่ 7 นาทีนะครับ ผมจะนับว่า flick เทลจะมาประมาณ 9 นาทีนะครับสำหรับ fight ข้างหน้าเราก็จะได้โฟกัสเทลได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่มี flick นะ หลังจากนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ รอ fight ต่อไปนะครับ หลังจากที่ผมฟาร์มเสร็จนะครับ ผมก็เห็นว่าเทลเขาได้โผล่มาเคลียร์ creep คนเดียวอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 8 นาทีนะครับ ผมรู้ว่าเทลเขาไม่มี flick นะ ก็เลยเข้าไป ใส่ skill ใส่เทลเลยนะครับ ก็เก็บ score เทลมาได้นะครับผม แล้วก็เห็น wave ว่า wave ไม่ขึ้นไปสูงก็กลับมาเคลียร์ creep ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆครับ มาดูช็อตนี้นะครับ ผมตัดสินใจเข้าไป max อาญากับทาร่าเลยนะครับ แล้วก็เก็บ score kill ทั้งสองไปได้นะครับ เหตุผลที่ตัดสินใจ max นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นฟอร์เรนเคลียร์ creep เลนล่าง แล้วก็เบลโลกำลังมีการปะทะกับเวเลสเล็กน้อยนะครับช็อตเมื่อกี้ ผมเลยตัดสินใจเข้าเลยนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ช็อตนี้ผมเห็นเบลโลเขามาแหลมเกินไปนะ ก็มาจัดให้เบลโลสักหนึ่งดอกนะครับ ก็จัด score kill เบลโลไปได้นะครับ แล้วก็ตามมาเก็บฟอร์เรนต่อที่ไหลมาตรงเลนกลางนะครับ แล้วตอนนี้ผมเห็นว่ามี creep นะครับ ผมคิดว่า ถ้าผมไม่ได้ป้อม ผมก็น่าจะได้ flick เทลนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเข้าไปสาด skill ใส่เทลนะครับ แล้วก็ได้ flick เทลมานะ พอเราได้ flick carry เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานับเลยนะครับว่า flick carry เขาจะมาประมาณ10 11 นาทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลา 9 นาทีนะครับ flick จะมีเวลาทั้งหมด 120 วินะ ก็คือ 2 นาทีนะครับ ก็ให้เราจดไปเลย 2 นาทีว่าเทลไม่มี flick นะ เราจะได้แบบล้วง carry ได้ง่าย ๆ นะครับผม ก็วน timing ฟาร์มต่อไปนะครับตอนนี้ มาดูตอนนี้นะครับ ผมว่าจะเข้ามาหาดักพุ่มนะครับ แต่ว่าผมเห็น skill เทลแบบแวบๆผ่านตานะครับ ผมเลยเลือกที่จะมาดักพุ่มรอเทลนะ ก็พยายามหาดักนะครับ พอเทลเคลียร์ creep กลางเสร็จผมก็เข้าไปสาด skill ใส่เทลเลยนะครับ คือเทลเขาไม่มี flick นะครับ flick เข้ามาประมาณ 11 นาทีนะ เราก็จดเวลา flick เทลไว้แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เราล้วงเทลได้ง่ายขึ้นนะ การนับ flick ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับสำหรับการเล่นป่านะ แบบเอาไว้แบบล้วงตัวสำคัญเขาได้นะครับ หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมี fight อะไรมากมายนะครับ ก็วนฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม มาดูตอนนี้นะครับ ผมเห็นว่าเทลเขามาเคลียร์กลางนะครับ ผมเลยคิดว่าจะเข้าไปหยอกเทลเล่นๆเพื่อเอา flick เขานะครับ แล้วก็ได้ flick เทลมาจริงๆนะครับผม แล้วตอนนี้ผมก็พยายามล็อกจอดูนะครับเผื่อแบบจะมี fight ต่อนะ เพราะว่าตอนนี้เทลไม่มี flick นะครับ เราจะได้โฟกัสเทลได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้สมมุติว่าถ้าแบบคนดูเป็นคนเล่นนะให้เราพยายามมองแบบเรื่อยๆนะครับเผื่อเพื่อนจะมี fight อะไรนะครับ การเล่นป่าผมแนะนำให้เข้าจังหวะ2นะ ไม่สมควรไปเปิดนะ ถ้าแบบไม่ใช่แบบตัวหลุดเดี่ยวมาจริงๆนะครับ ให้เราพยายามโฟกัสเทลไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เทลเขาก็ไม่กล้าแหลมนะครับ เพราะว่าเขาไม่มี flick นะครับผมก็เข้าไปสาด skill นะครับ แต่ว่าโดน10อมพอดีนะช็อตนี้ ก็พยายามมองไปที่เทลอานานะครับ แต่ว่าตอนนี้บิวโลเขาแหลมมานะครับ ผมเห็นว่าตอนนี้จังหวะหน้าเข้าก็เลยเข้าไปปาดมานะครับ ก็เก็บ score kill บิวโลไปได้นะครับเมื่อกี้ แล้วก็คือตอนนี้ผมว่าผมจะเอาจบนะ เพราะมันเหลือแค่ ถ้าเอาง่ายๆก็เหลือแค่2ตัวครับ ถ้าไม่รวมอาญานะ ผมก็พยายามล็อกจอนะ ตอนนี้ผมน่าจะตัดสินใจ max เลย แล้วก็เข้าไปปาดฟอร์เรนไว้ก่อนนะครับ ผมก็สับเกาะเกิดมานะครับ เผื่อแบบจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สับแข็งมาต่อนะครับ แต่ว่าก็ไม่มี fight อะไรมากมายนะครับ ก็เก็บ score kill ทาร่าไปได้นะครับ แถมอาญาไปด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำแบบให้คือมันทำให้พวกผมจบบ้านไม่ได้นะครับ เพราะว่า creep อยู่ไกลมากนะ จริงๆช็อตนี้เราได้คุมแล้วนะครับ แต่ว่าเราจบมาได้เราสมควรถอยนะ แต่ว่าผมเห็นฟอร์เรนเขาเข้ามาเปิดเพื่อนนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปสาด skill ใส่ฟอร์เรนนะครับ แล้วก็เก็บ score kill ฟอร์เรนนะ เป็นบอนนี่ที่เก็บไป damage สุดท้ายนะครับ แล้วก็ผมเห็น buff ฟ้าเขาเกิดพอดีก็เลยเลือกที่จะมาตี buff ฟ้านะครับ จริงๆช็อตนี้ถ้าเราแบบมุ่งตรงไป dark เลยเราจะสามารถได้ dark เลยนะครับ แต่ว่าช็อตนี้ผมเห็นว่าเวลามันไม่ทันแล้วนะ ก็เลยเลือกที่จะแบบมาเปิด dark ล่อนะครับก็สังเกตใน minimap มีบิวโลแล้วก็เทลเดินมานะครับ บิวโลก็เข้ามาสาด skill ใส่นะครับ ผมก็ พยายามตีบิวโลนะครับ แล้วก็เก็บ score kill บิวโลไปได้นะครับ ช็อตนี้ผมเห็นว่าเวเลสยังเล่น fight อยู่นะ ผมก็เลยล็อกจอไปดูนะครับ ตี creep ดูดเลือดแล้วก็เข้าไปปาดเทลนัสนะครับ แต่ว่าคำนวณ damage ผิดนะครับ เลยทำให้เสียสกอร์ไปได้นะครับผมสำหรับการตัดตรงนี้นะ หลังจากที่เกิดมาแล้วก็ฟาร์มอะไรเสร็จนะครับ ผมเห็นว่าเพื่อนไปออบนเยอะนะ แถมเราได้ป้อมกลางเข้ามาแล้วนะครับ หรือว่าได้แหลกในนะ ผมคิดว่าเพื่อนจะอมจบนะครับเลยรีบมาเคลียร์ wave กลางไว้รอนะครับ แล้วเพื่อนก็ได้กลิ้งอมจบไปนะครับ ผมก็เลยรีบ skill สไลด์ครับเพื่อเข้าไปตีป้อมนะครับ แล้วก็เก็บดาวไปได้นะครับสำหรับตานี้สำหรับการสอนเดินเกม Nakroth ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าคนดูอยากให้ผมสอนตัวอะไรอีกก็เม้นต์มาได้นะครับ คือจริงๆ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเจอทีมดีด้วยนะครับเลยทำให้เล่นได้ขนาดนี้นะ ถ้าไม่สุ่มเจอทีมดีๆขนาดนี้ก็คงจะไม่เล่นได้ขนาดนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้สอนตัวละเอียดก็บอกมาได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย